หนึ่ง ดุหมั่น สอง จริงใจ สาม มาบ่เอาปรียบลูกค้า
เจ้าเป็นคนหนึ่งที่แบบอายุยังน้อย อายุเราก็หาก็ยี่สิบสี่ปีแม่นบ่
โดย ยี่สิบสี่ ปีนี้
เออ แล้วก็มีความคิดในด้านการเฮ็ดธุรกิจ
โดย
ซึ่งว่าธุรกิจที่เจ้าเฮ็ดน่ะก็มีหลายธุรกิจอีก
โดย
ตัวนี้แหละน่าจะเป็นมุมมองหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับวัยหนุ่มหลายๆคนหั้นนะ
โดย ปัจจุบันเนาะมีสี่ร้านหลักๆก็คือธุรกิจเสื้อผ้ามีแต่สองสาขา สาขาหนึ่งอยู่ตามมีไซแล้วก็สาขาสองอยู่สีไข่ ร้านที่สามก็แม่น ซี พี ซี พี สาขาสะพานทองร้านที่สี่ก็แม่นมีหุ้นส่วนกับอ้ายฮัก เป็นร้านอาหารกินดื่ม อาหารสั่งทั่วไป
แล้วก็ความคิดหนึ่งคือเป็นหยังเจ้าจึงแบบมีมุมมองในการที่จะเฮ็ดธุรกิจหั้นนะ
โอ้โห
เรามีแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นหยังเราจึงแบบลุกขึ้นมาที่จะเฮ็ดธุรกิจ
โดย อ่า เฮ็ดธุรกิจนี่เว้าง่ายๆเลยหนึ่งมาบ่อยากเป็นภาระของครอบครัว แล้วก็อยากหาเงินได้ตัวเอง เพราะว่าการที่หาเงินได้ตัวเองเป็นเป็นสิ่งอย่างที่ภูมิใจกว่า บางคนเนาะอาจจะในโลกโซเชียลว่าโอ้พ่อแม่เป็นพื้นเพดีบ่มีมูลมังมูจั่งซั้นจั่งซี้นะ ที่จริงผิดเบิดเลย พ่อเป็นพนักงานรัฐพ่อไปเวียกแต่วันจันทร์หาวันศุกร์แปดโมงเช้าหาสี่โมงแลง แม่เป็นเฮ็ดค้าขาย เราเป็นเด็กน้อยอั่นในเมืองเนาะการอาจจะขี่รถเมล์นะรถเมล์แต่กี้สำหรับข้อยอายเดะ
อืม
อายบางเทื่อลัดรถเมล์ลัดรถสองแถวหยังนะในความรู้สึกแต่ว่านี่แหละเป็นนิสัยเสียของตัวเองแบบเอออายบ่รู้ว่าเป็นหยังพอหลังจากเฮ็ดเวียกแต่แปดโมงเช้าหาสี่โมงแลงแล้ว พอกลับมาเรือนเปลี่ยนเครื่องรีบเปลี่ยนเครื่องเลยเพราะว่าแม่นหยังย้านบ่ทันรถเมล์
บ่ทันรถเมล์หมายถึงว่าฟ้าวฟ้าวไปไส
ฟ้าวไปหาแม่เพื่อแบ่งเบาภาระแม่แต่เป็นเหตุการณ์ที่จื่อจำใจเลย ตอนนั้นว่าโอ้พ่อแบบเป็นแบบอย่างที่ดีให้เรา แล้วก็เราควรเอาพ่อเป็นแบบอย่างพ่อเฮ็ดเวียกหนักหลาย
อืม แล้วการเริ่มต้นธุรกิจของเจ้านี่เริ่มต้นจากจากไสสมมุติว่าร้านของเจ้าเนาะร้านปัจจุบันมีร้านขายเสื้อผ้าเลยเนาะ
โดย แม่นมีร้านขายเสื้อผ้า ก่อนที่บ่มีร้านขอขอย้อนกลับไปตัวเมื่อกี้ก่อนเนาะก่อนที่ได้เปิดร้านนั้นหน้าดุงโดกล็อกนะแต่กี้เคยขายเครื่องออนไลน์นำหมู่ก่อนเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเริ่มต้นช่วงทำอิฐกำลังจบม
โอ้
เจ็ดเนาะพอดีได้ห้องแถวห้องน้อยหนึ่ง อยู่หน้ามชก็เลยว่าไปถามนู่นนี่นั่นแล้วก็ตัดสินใจว่า เอาเงินก้อนที่ตัวเองมี ไปลงก่อน
แล้วก็ธุรกิจตัวนี้นะเจ้าเบิ่งมุมมองมาแนวใดว่ามันสิได้ผลตอบแทนได้ดีบ่หั้นนะ
โดย
เป็นหยังเจ้าจึงกล้าตัดสินใจ
เราคิดว่า แต่กี้ตัดสินใจเฮ็ดอ่าเสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้าญ้อนว่ามันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ของคนที่ว่าคนเราขาดบ่ได้ แล้วบัดนี้บ้านเรามันมีดองมันมีงานต่างๆ มีบุญมีเทศกาลต่างๆ ส่วนหลายคนนี่ เห็นในความต้องการของคนหลาย ใส่เทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่ คนอยากเปลี่ยนชุดใหม่ละ ก็เลยว่า เออลองลอง ลองตัวนี้นี่แหละ ลองเบิ่งแล้วก็มี ประสบการณ์แม่ก็แต่กี้เคยขายเสื้อผ้ารู้แหล่งแหน่ไปนำแม่แหน่ ก็รู้ในแหล่งที่เอาเครื่องที่ว่า
อืม
ต้นมันมาก็ได้ราคาต้นทุนที่ถูกที่สุด
การเฮ็ดธุรกิจในแบบของเจ้านี่นะมันมันควรเป็นแบบใดหรือว่าเจ้าปัจจุบันเจ้ามีการบริหารจัดการแบบใด
หนึ่งดุหมั่น ສອງ ຈິງໃຈ ສາມ ມາບໍ່ເອົາປຽບລູກຄ້າ ບໍ່ວ່າຈະເປັນລາຄາເນາະ ເລີ່ມຕົ້ນລາຄາ ການບໍລິການ ແລ້ວກໍຄຸນນະພາບໃນເຄື່ອງ ຫຼັງການຂາຍ ຫຼັງການຂາຍນີ້ກໍສຳຄັນ ເວລາເຄື່ອງມີບັນຫາມາ ເຮົາກໍຈະແກ້ໄຂໃຫ້ລູກຄ້າ
ເຫັນເຈົ້າໂພສເລື່ອງການວ່າໄງຄືສ້າງເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງໄດ້ສຳເລັດ ຊຶ່ງເປັນຫຼັງໃຫຍ່ອີກ
ໂອ້ ໂດຍ
ເອີ ແລ້ວກໍເຫັນຄອມເມັນວ່າຫຼາຍໆຫຼາຍໆຄອມເມັນຫັ້ນນະ
ໂດຍ <laughs> ຫຼາຍໆ ມີທັງບວກແລ້ວກໍມີທັງລົບເນາະ ເອີ
ເອີ ເອີ ຈະຈະຄິດແນວໃດກັບຄົນເຫຼົ່ານັ້ນ
ໂດຍສ່ວນຕົວແລ້ວເປັນນິໄສທີ່ວ່າແບບງ່າຍໆ ແລ້ວກໍບາງບາງເທື່ອກໍບໍ່ຊາ ເພາະວ່າຊາມາຫຼາຍມັນກໍມາຄິດຕົວເອງຊື່ໆ ເຮົາຈະເສຍເວລາຕົວນີ້ໄປຫຼາຍ ຄົນທີ່ເວົ້າກໍຈະບໍ່ຮູ້ຈິງນຳເຮົາ ໜຶ່ງປີກັບເຈັດເດືອນ ແລ້ວເງິນທີ່ວ່າຫາມາທັງໝົດໃນການເຮັດທຸລະກິດກໍເອົາໄປທຸ່ມໃສ່ ແລະທີ່ສຳຄັນແບບຕ້ອງໃຫ້ເຄຣດິດເພິ່ນ ເພາະວ່າພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນກໍເຮັດວຽກໜັກ ວຽກໜັກຫຼາຍເພິ່ນກໍໄດ້ຊ່ວຍຈຳນວນໜຶ່ງ ແລ້ວເຮົາກໍຊ່ວຍເພິ່ນຈຳນວນໜຶ່ງ
ເຈົ້າເປັນວ່າຄືເຈົ້າເປັນເສົາຫຼັກ
ກະຄັນຊິເວົ້າດຽວນີ້ກະເປັນເສົາຫຼັກ ໂດຍ ປັດຈຸບັນກໍເປັນກຳລັງຫຼັກໃຫ້ຄອບຄົວ ຊ່ອງທາງລາຍໄດ້ ໂດຍ ສິ່ງທີ່ อั่ນ ລືມບໍ່ໄດ້ເນາະ ກະຄືການໃຫ້ເຄຣດິດ ໃຫ້ເຄຣດິດທາງຄອບຄົວ ໂດຍ ແລ້ວກະແຟນ ແຟນນີ້ກໍມີສ່ວນສຳຄັນຫຼາຍ ເພາະວ່າໃນການເລີ່ມຕົ້ນທຸລະກິດຕ່າງໆ ແຟນຈະຢູ່ເບື້ອງຫຼັງ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າຖ້າຫຼັງບ້ານດີມີໄຊໄປກວ່າເຄິ່ງນີ້ແມ່ນຄວາມຈິງອີ່ຫຼີ
ຮູ້ສຶກດີໃຈນຳ ເພາະວ່າໄດ້ເຫັນໄດ້ເຫັນໄວໜຸ່ມທີ່ແບບປະສົບຜົນສຳເລັດໃນ ໃນລະດັບໜຶ່ງຫັ້ນນະ ອາດຈະບໍ່ເຖິງວ່າລວຍມະຫາສານ ແຕ່ ວ່າເຮົາກໍສ້າງມາດ້ວຍຕົວຂອງເຮົາເອງຫັ້ນນະ ກໍ ຖືວ່າເປັນສິ່ງທີ່ພູມໃຈ ແລ້ວກໍເປັນແຮງບັນດານໃຈໃຫ້ກັບໄວໜຸ່ມອີກຫຼາຍໆຄົນ
ໂດຍ ແມ່ນ ໆໂດຍ ໂດຍ
ເອີ ໃຜທີ່ກຳລັງເບິ່ງຄລິບນີ້ໜ້າຈະໄດ້ແຮງບັນດານໃຈຫຼາຍເຕີບ
<laughs> ໂດຍ ມີຫຍັງກໍປຶກສາຫຼືວ່າ ອັນນ່າ ແລກປ່ຽນບົດຮຽນກັນໄດ້
ອືມ
ໃນຫັ້ນຫັ້ນເຮັດນີ້ກໍຖາມໄດ້ ໂດຍ
ປະເດັນສຸດທ້າຍເຈົ້າຢາກຝາກຫຍັງເຖິງຜູ້ທີ່ກຳລັງເບິ່ງຢູ່ປັດຈຸບັນນີ້ນະ
ສຳລັບ ອ່າ ໃຜທີ່ເບິ່ງໃນຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຂໍຝາກໃຫ້ວ່າບໍ່ຟ້າວທໍ້ ຄວາມທຸກ ອຸປະສັກ ມັນເປັນຂອງ ມັນເປັນຂອງຄູ່ກັນກັບການດຳລົງຊີວິດ ຊີວິດມັນບໍ່ໄດ້ສວຍງາມສະເໝີໄປນະ ມັນຈະເຈີທຸກຢ່າງອຸປະສັກ ຖ້າເຈົ້າຕັ້ງສະຕິ ຄອຍແກ້ໄຂບັນຫາ ຖ້າເຮົາຜ່ານບັນຫານັ້ນມາແລ້ວ ທຸກຢ່າງສິ່ງທີ່ເຮົາເຈີມັນໜັກທີ່ສຸດ ມັນຈະເປັນເລື່ອງງ່າຍສຳລັບເຈົ້າເລີຍ.
ຂອບໃຈຜູ້ສະໜັບສະໜູນລາຍການ ບໍລິສັດຕັງຈະເລີນກຣຸບ ທ່ານສັກໄຊ ແສງອະລຸນ ຢູນີເທວ ໃຫ້ຊີວິດທີ່ສົດໃສ ວີ ໄອ ພີ ສະຕູດິໂອ ຄລີນິກແອງເຈລາ ສັນຍະກຳຕົບແຕ່ງ ແລະ ຄວາມງາມ ພົບກັບຄວາມງາມທີ່ສຸດຂອງຕົວເອງ.